เอาใหม่ก่อนพี่น้อง อืม อืม ออกบ่ทันได้หลายพี่น้องออกมาย่อมมาย่ำ ออกหมองละเล็กละน้อยสินะ ออกบ่หลายเที่ย แหนงมัน ออกน้ำขางฟุตบาท ออกมาจักหน่อยออกหลายๆก็กินบ่หวีบ่ไหวดอก พอได้แกงไปเมียดใส่แกงอันใส่ผักอันนั้นใส่ผักอันนี้ก็ คือจั่งทรงแซ่บอยู่เดะล่ะเนาะ อืม หน่อไม้สดเนาะ อืม อืม เพิ่นกำลังสอดขึ้น ฝนตกใส่เพิ่น สอดขึ้นแล้วบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องหน่อไม้ <laughs> ต่างแดน ลางป่าก็ใหญ่ใหญ่ลางป่าก็น้อยๆ พอได้แกงต้ม หน่อบ่ใหญ่ปานใด พาลงไปเบิ่งในป่านี่เด้อบัดนี้ มีบ่นี่โอ้นี่เด้ ออกอยู่ตัวแล้วนะพี่น้องนี่ นี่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 ออกอยู่ออกอยู่ นี่ สิบ่ได้แกงย้อนอยู่บ่มื้อนี้ อืม อืม ได้แกงย้อนอยู่เด้นี่หน่อหนึ่ง อืม นั่น ได้แกงย้อนอยู่เด้ อืม อีกหน่อหนึ่ง เดี๋ยวนอนหนึ่ง อืม อ่ะ มาตื้มกันจ้ะพี่น้อง อืม อันนี้พันธุ์เขียวด้วยไง อืม อืมอืม อืม ดีตัวได้กินหน่อไม้แล้วมันยายเม่ดีอีกแล้ว <laughs> ต้องเริ่มออกได้กินได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอก หน่อไม้ประเทศเยอรมัน เข้าไปทางในป่านี่เพิ่นบ่ทันได้ออกพี่น้องมันสิมาออกแถวฟุตบาทบาทซะก่อนแหม่นะนี่ เพิ่นก่อเพิ่นอันนี้นี่ นี่ก่อเพิ่นนี่ เพิ่นในป่าบ่ทันได้ออกอยู่จ้ะ เด้พี่น้อง ได้แกงน้อยอยู่เด้นี่ไปปอกแกงกันดิจ้ะอืม นี่แหนงหนึ่ง อืม แหนงหนึ่ง อืม ขุดไปกดมาก็สิได้แกงย้อนอยู่เด้นี่ อืม อืม ขวดไปขวดมาก็จะได้แกงอยู่เด้อ อืม อืม นอนน้ำดิน ออกโอ้ยาวอยู่ ก็พ่นแพร่ออกมานี่ ตุปุอยู่นี่ มีเสียมสับเนาะพี่น้อง อือเสียมบ่มี นอนนี่ นอนหนึ่ง เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเด้เพิ่นสีเขียว เขียวคัก อืม หน่อหนึ่ง หน่อบ่ใหญ่พี่น้องหน่อน้อยๆ <laughs> ขุด หน่อไม้เออ แกง แดดกำลังออก แดดกำลังออก หน่อไม้นอกกอ กำลังพ่นขึ้น <laughs> ได้แกงย้อนอยู่เด้ เบิ่งหน่อนี่ หลายตัว ใกล้ทางรถพี่น้องจ้ะ ก็แล่นตืดไปตืดมา แดดออกมาแน่แล้วก็หน่อไม้ก็สิพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง หน่อน้อยๆ หน่อไม้นี่คันฮ้อนๆนี่เพิ่นจะออกดีตัว คันฮ้อนๆนี่พี่น้อง น้อย อืม หักไปหักมาก็สิได้แกงย้อนอยู่ดอก สายพันธุ์เขียวดินี่พี่น้องนี่อันนี้ สายพันธุ์เขียวหน่อไม้นี่ อืม อันเพิ่นคอมเมนต์มาว่าหน่อไม้เยอรมันบ่เคยได้ยินบ่เคย เห็นจักเที่ยว่าซั่นเพิ่นว่ามีอยู่ติว่าซั่นบ่น่าจะมีเพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะอยู่เยอรมันก็มีหน่อไม้เด้อพี่น้อง หน่อไม้เขาเจ้าก็ปลูกคือกันอยู่เยอรมันน่ะ อืม สวนแม่ย่าข้อยแฮ่งคักตัวนี้ หลายคักคือหยังนี่เพิ่นบ่ทันได้อือ ออกยาวเที่ยบ่ได้ไปหักเที่ย อืม อือฮึป่าหมุนหานมันออกไปนอกนอกก่อ อืมเห็นบ่นี่ มันสอดออกพี่ ทางพี่ อืม ย่างลงมามาพ้อหน่อนี้ บ่มีเสียมสับพี่น้อง <laughs> เอามีดจิ้มเอา เด้พี่น้องอันที่ว่าอั่นข้อยเคยเก็บอันบอนหวานน่ะเนาะที่ข้อยว่ามันคล้ายๆบอนหวานที่มันเกิดนำหนทางนะพี่น้อง มันกินบ่ได้เด้อจ้ะอันนี้บ่แม่นบอนเด้อจ้ะนะคือคือเห็นบ่แยกแยะบ่ออกเลยพี่น้องข้อยจะเอาให้เบิ่งตัวอย่างนี่นะ นี่ นี่ นี่แยกแยะบ่ออกเลยนี่นี่ บ่แม่นบอนเด้อพี่น้องนี่นี่ นี่บ่แม่นบอนนี่ล่ะที่เขาว่านั่นคู่เหมียนน่ะคือคักบ่พี่น้องมันสิออกนำตามหนทอกหนทางน่ะนี่ บ่แม่นบอน เนี่ยมันคู่เหมียนของบอนหวานฝรั่งที่เขาเก็บลงนั่นน่ะพี่น้องที่เขาเอาไป เก็บไปแกงน่ะนี่บ่แม่นเด้อจ้ะนี่ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะนี่ อันนี้คืออันคืออันคู่เหมือนของเพิ่นซื่อๆพี่น้องเนี่ยถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ อือ ข้อยสิเก็บดอกอันนี้กันบัดทีนี้พี่น้องจ้ะ ข้อยสิเอา ดอกนี่ไป อือดอกฟันสิงโต อือ อือ ดอกฟันสิงโต จักหน่อยก่อนไปลอกเอา ลอกกาบเพิ่นออกเอา อือ เอาไปเฮ็ดแนวกิน อืออือ อืออือ เพิ่นบานเบิดแล้วเนาะ เป่า <laughs> เป่าก็บ่ไป มันยังบ่แห้งคัก อืม ดอกตุ่มๆนี่ ปลาตำแย่ เก็บจนถุงมือขาด มาพอดอกอ่อนๆนี่ไหม ออกก่อนพี่น้อง อ่อนคักอ่อนแน่ดินี่ ตรงนี้โลกตัดตัดเลย ตัดตัดตัด เก่งเลย อืม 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 ผักสมุนไพรน่ะฟันสิงโตพี่น้อง พูนเป็นดงอยู่พุ่นบ่ได้ไปจ้อยว่าสิไปเก็บว่าซั่น เป็นดงอยู่อยู่ไกลเลยบ่ได้ไปพี่น้องจ้า อืม เป็นดงอยู่พูนหลายคือหยังนี่ ทางบ้านนั่น ยาย บ่ได้ไปจ้อย มักดอกอ่อนๆเพิ่นนี่พี่น้องนี่ เสียงน้ำไหลจอกจอกจอก งาม ไม่หลายแล้วล่ะเก็บจนถุงมือขาด มันเก็บแห้งเส้นได้เก็บดอกอันนี้ <laughs> ออกมารับแสง งาม ยายมีสีแกงหน่อไม้พี่น้อง ได้มาหลายเติบอยู่หันบ่แกงหลายพี่น้องแกงน้อยๆ พาแกงพาแกงได้นี่ เก็บหน่อไม้สดๆมากเนาะ พาพาแกงเลยนี่ กินผู้เดียวแกงหลายก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องจ้า ใส่ดอกฟันสิงโตผ้าแกงผ้าก่อนพี่น้องผ้าผ้าต้มซะก่อนถ้าเบิ่งบัดแกงได้อจ้ะ สิใส่แกงใส่ดอกอันนี้พี่น้อง ดิอัน ก้านไอ้นี่อันนี้ออกนี่ ดอกอันนี้กาบมันออกเลยดอกอ่อนๆตัดตัดใส่เลยพี่น้องจ้ะดอกฟันสิงโต ตัดก้านใส่เลยนี่ไม่ต้องดอกได้อ่อนๆนี่แกงเลย นี่เขาก็ตัดออกนี่ ดอกมันอันนี้ไงบ่ลอกก็ได้พี่น้อง ตัดไปสิ แกงใส่ด้วยขมจักหน่อยนะรสชาติมันจะขมจักหน่อยพี่น้องฟันสิงโตนี่ แซ่บแกงให้หน่อไม้นี่คือดอกตุ่มเพิ่นนี่ ดอกตุ่มๆตัดใส่เลยแกงใส่หน่อไม้ ออกอันนี้สิเท่ากับตัดออกนี่ เอาตะการเพิ่นนี่ น้ำยานางยังบ่ละลายอยู่ใส่เลย ยานางนะพี่น้อง น้ำยานางลงไป เดี๋ยวย่างเดี๋ยวแกงหน่อไม้ยำไรบ่มีผักนางตู นี่คือข้าวเบียร์ข้าวสารนะพี่น้อง ข้าวเหนียวเขาตำตำเขามาไว้แล้วเขามาตำ ตำใส่พริก ตำใส่พริก ตำข้าวเบียร์บ้านเขาเอิ้นข้าวเบียร์เนาะ หน่อไม้ต้มแล้ว แกงหน่อไม้พี่น้องมันสดสดมันแซ่บนะแกงนั่นก็แซ่บนั่นนั่นแล้วก็แกงแล้วก็ซุป นี่ก็เป็นอันเห็ดหูหนูนี่ เห็ดหูหนูแห้งข่อยต้มแล้วเด้นี่พี่น้องแช่น้ำไว้ แล้วก็ลวกแล้วนี่ลวกแล้วก็ใส่เลย ลวกแล้วเรียบร้อย แกงครับมันฟดจักหน่อยก็นี่แหละทอดหน่อไม้เขาก็ต้มแล้วเนาะใส่เกลือลงไป หน่อไม้ก็ต้มพอแห้งแล้วเห็ดเขาก็ไอ้ลวกสุกแล้วล่ะเห็ดก็เลย บ่มีผักนั่งตู้พี่น้องแกงยังไงก็เลย เครื่องก็คือเก่านั่นแหละน้ำปูน้ำปลาลงไป แกงหน่อไม้สดมันแซ่บพี่น้อง แล้วก็แกงแล้วก็ต้องเทียบกับหมกต้องเทียบกับซุปนี่หั่นล่ะ ใส่ปลาร้า ปลาร้าหอมหอม เด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำยายแม่ อืม นี่ใส่ปลานี่แหละนี่ ปลาร้าปุกใหญ่ยายแม่ นี่เนี่ย ดอกฟันสิงโตนี่คอยใส่เอาดอกตูมเพิ่นมาแกงพี่น้องอืม เอารับมันนี่ใส่น้ำนี่ดอกมัน อืมหมดแล้ว ปลาร้า มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำกัน แกงหน่อไม้ต่างแดน หน่อไม้ต่างแดน ขอบอกอีกก่อนเด้อจ้ะพี่น้องคนคอมเมนต์มาว่างวดก่อนเนาะที่ข่อยลงเพิ่นว่าบ่น่าจะมีหน่อไม้อยู่เยอรมัน ตอบคอมเมนต์เพิ่นเด้อนี่ข่อยเลยบอกว่าหน่อไม้อยู่เยอรมันมีล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องออกหลาย พระเจ้าก็ปลูกไว้เนาะ ปลูกน้ำหอกน้ำสวนสวนแม่ย่าของแห้งหลายเพิ่นเพิ่นบ่โค่นทิ่มนะ ปีนี้มันยังบ่ได้ออกแค่เหลืออยู่สองก่อพอได้กินเพิ่นบ่โค่นทิ่มเบิด หน่อไม้เยอรมันมีเด้อจ้ะพี่น้องมี เพิ่นว่าเคยเห็นแต่อยู่อเมริกาอยู่เมืองเยอรมันบ่เคยเห็นอยู่ประเทศเยอรมันหน่อไม้ว่าซั่นอืม รวดๆๆแล้วพี่น้อง สุกแล้วเด้พี่น้องจ๋า สิใส่อันนี้ลงไปนี่ ดอกฟันสิงโตดอกอ่อนๆเลยนี่ กับก้านเพิ่นหั่น อันดอกมันก็จะเอาไปไอ้นั่นไว้ ก็จะเอาไปตากแดดไว้จะเฮ็ดน้ำชาดื่ม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพี่น้อง แกงใส่ดอกฟันสิงโต แล้วทุบอันตะไคร้ใส่แล้วล่ะมันบ่มีอันผักนางตูผักสะแยงเนาะพี่น้องก็บ่ได้กินดอก บ่ค่อยมี ทางมาอยู่พี่น้องจ้ะ ใส่ผงนัวลงไป เอาละ แล้วละพี่น้องมานี่มาเด้อแซ่บๆพี่น้องกินข้าวน้ำยายแม่ยายแม่เป็นคนกินง่ายๆพี่น้องจังซี่ล่ะจ้ะ ตำกอกตำแก้วทอดปลากับเอาแล้วไปเลย บ่ทอดก็กินกับแก้วกับแกงหน่อไม้จังซี่ล่ะพี่น้องผักปอกผักปลาเนี่ย แล้วแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าเสร็จแล้วจ้ะแกงหน่อไม้สดๆ อุดตัวลวแล้ว